สวัสดีคุณผู้ชมครับผม MeowWaan ครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงน้อง fugue นะครับ อ่านว่า fugue ใช่ไหมนะ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ และตอนนี้ skill beta ของ fugue ก็ออกมาแล้วเช่นเดียวกับพี่ sunday ครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาส่อง beta skill กันคร่าวๆกันในวันนี้ครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าน้อง fugue จะมี mechanic เป็นแบบไหน mechanic เป็นยังไง น่าสุ่มมาใช้มากแค่ไหนนะครับ และขึ้นคำเตือนเหมือนกับเช่นทุกครั้งนะครับว่า ข้อมูลในคลิปนี้อาจเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตนะครับ เพราะยังเป็นแค่ skill beta อยู่นะครับ อย่าเชื่ออะไรมาก ดูเอาไว้เป็นแนวทางก็พอนะครับ และก่อนจะไปรับชมกันต้องขออภัยในเสียงที่แหบแห้งของผมด้วยนะครับ เพราะผมยังเป็นหวัดอยู่นะครับ แถมอัดต่อจากคลิปพี่ sunday เลย เพราะฉะนั้นเสียงของผมอาจจะแหบกว่าคลิปของพี่ sunday อีกนะครับ ก็ทนฟังกันหน่อยแล้วกันนะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะ เอาล่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ MeowWaan ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้งานจริงมากกว่า 100,000 คน เติมถูกเติมไว เติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง คลิกเลยที่ www.cleverplaygame.com เติม Honkai Star Rail วันนี้ใช้เป็นแค่ UID เท่านั้น ส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น Clever Coin คุ้มสุดๆ และกิจกรรมฉลอง 100,000 ไลค์หน้าเพจลุ้นรับของรางวัลแจกจุกๆ มูลค่ามากกว่า 100,000 บาท และที่สำคัญอย่าลืมใส่ Code MeowWaan ตอนชำระเงินจะได้ส่วนลดเพิ่มอีกด้วยนะ เปย์คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Play อย่าลืมใส่ Code MeowWaan ด้วยนะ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 น้อง fugue หรือน้อง tingyun ในรูปแบบของ 5 ดาวนี่ครับ เธอเป็นตัวละครธาตุไฟผ่านลบล้างครับ ซึ่งจริงๆ แล้วเธอคือน้อง tingyun ที่เกิดใหม่กลายเป็นอีกคนหนึ่งครับ ซึ่งชื่อของ fugue มีความหมายว่า ผู้ที่ลืมเลือนตัวตนของตัวเองครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับว่าเธอจะได้ร่างนี้มายังไง และมีความทรงจำเหลืออยู่หรือเปล่า เธอจะกลับมาเป็นน้อง tingyun คนเดิมได้ไหม เดี๋ยวเราต้องมาคอยเอาใจช่วยกันในเนื้อเรื่องต่อจากนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปเข้าเรื่องความสามารถของตัวละครกันนะครับ เกริ่นเอาไว้ก่อนนะครับว่าน้อง tingyun เป็นตัวละครที่เล่นกับทีม Break นี่ครับ ซึ่งความสามารถของเธอเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น core ตัวใหม่ของทีม Break เลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งเธอมี mechanic ใหม่ที่โดดเด่นมากๆ และมีเธอคนเดียวเท่านั้นที่สามารถทำได้ด้วยนะครับ ซึ่งบอกเลยครับว่าใครที่เล่นทีม Super Break หรือทีมของน้อง firefly อยู่พลาดไม่ได้เลยครับกับตัวละครนี้ เอาล่ะป้ายยากันมาพอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องของ skill กันแล้วนะ และเช่นเดิมครับการโจมตีปกติของเธอเป็นการโจมตีปกติธรรมดา ไม่มีอะไรพิเศษ เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตข้ามไปเลยนะครับ มาดูในส่วนของ skill กันดีกว่าครับ ซึ่งมีความน่าสนใจมากๆ skill ของเธอจะเป็นการเลือกเป้าหมายไปที่เพื่อนร่วมทีม1คน ซึ่งเพื่อนร่วมทีมคนนั้นจะได้รับสถานะที่เรียกว่า Foxian Prayer หรือผู้ไถ่บาปของชาวจิ้งจอกครับ และตัวของน้อง fugue จะเข้าสู่สถานะ Tourist Scourge ซึ่งจะคงอยู่เป็นเวลา 3 turn และจะเริ่มนับเมื่อเริ่ม turn ของ fugue นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสถานะพวกนี้มันทำอะไรได้บ้าง เพื่อนร่วมทีมที่ได้รับสถานะ Foxian Prayer จะได้รับ Break Effect เพิ่มขึ้น 40% และจะได้รับความสามารถดังนี้ครับ ในทุกๆ ครั้งที่โจมตีจะมีโอกาส 100% ที่จะลด defense ของศัตรู 18% เป็นเวลา 2 turn ครับ ซึ่งเป็นสถานะที่ช่วยเพิ่ม Break Effect ให้กับเพื่อนร่วมทีม แถมยังได้รับ buff ที่สามารถลด defense ของศัตรูได้ในทุกๆ ครั้งที่โจมตีด้วยนะครับ ส่วนน้อง fugue ที่เข้าสู่สถานะของทอริสกอชจะไม่สามารถใช้งาน skill ได้นะครับ และจะเปลี่ยนการโจมตีปกติให้เป็นการโจมตีแบบเสริมพลังด้วยครับ ในส่วนของ skill แอบดูน่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ แต่ความสามารถจริง ๆ ของตัวละครนี้ไม่ได้อยู่ที่ skill หรือ ultimate นะครับ แต่จะไปอยู่ที่พรสวรรค์ เพราะฉะนั้นอดใจรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ ultimate ก่อนนะครับ ultimate ของน้องจะเป็นการทำ damage หมู่ใส่ศัตรูทั้งหมดเท่ากับ 200%ของ ATK ซึ่ง damage ตรงนี้จะโจมตีไม่สนใจประเภทจุดอ่อนของศัตรูด้วยนะครับ ในส่วนของ ultimate มีแค่นี้เลยครับ เป็น ultimate ที่ทำ damage และช่วยเบรกศัตรูครับ ซึ่งผมชอบ ultimate อันนี้มากครับ เพราะว่ามีแอนิเมชันการรำที่สวยงามมากๆเลยครับ ต่อไปเป็นไฮไลท์ของตัวละครนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันในส่วนของพรสวรรค์เลยนะ พรสวรรค์ของน้อง fugue จะมีอยู่ด้วยกัน 2 ส่วนนะครับ ในส่วนแรกคือ เมื่อน้อง fugue อยู่ในสนามศัตรูจะมี toughness พิเศษที่เรียกว่า Exo Toughness ครับ ซึ่ง Exo Toughness ตัวนี้จะมีค่าเท่ากับ 50% ของ Toughness เดิมของศัตรูนะครับ ถ้านึกภาพไม่ออกมันคือ buff ของ MOC รอบนี้นั่นเองครับ ที่ศัตรูจะมี Toughness พิเศษขึ้นมาอีกหลอดนึง ซึ่งข้อดีของมันคือคุณสามารถเบรกศัตรูได้ 2 รอบครับ ซึ่งจะทำให้ damage ของทีมเบรกเพิ่มขึ้นมาพอสมควรเลยครับ ไม่ได้หมายความว่าเกราะของศัตรูจะมีมากขึ้นนะครับ อย่าเข้าใจผิดนะ เกราะของศัตรูยังมีอยู่เท่าเดิม แค่ความสามารถนี้จะทำให้คุณสามารถทำลายจุดอ่อนของศัตรูได้อีกครั้งหนึ่งในตอนที่ศัตรูถูกเบรกอยู่นั่นเองครับ และความสามารถหนึ่งครับที่สำคัญมากๆ เมื่อฝ่ายเราโจมตีศัตรูที่ถูกทำลายจุดอ่อน การลด toughness ของการโจมตีนั้น จะถูกเปลี่ยนเป็น super break damage 100%ครับ คุ้นๆไหมครับ ใช่แล้วครับ มันคือความสามารถเดียวกันกับ MC ประสานของเรานั่นเองครับ หมายความว่าน้อง fugue สามารถ proc damage super break ให้กับทั้งทีมได้เหมือนกับ MC ประสานเลยครับ ซึ่งด้วยความสามารถนี้ผมบอกเลยครับว่าน้อง fugue จะเป็นตัวละครที่เป็น key หลักของทีม super break คนใหม่เลยครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับ เกือบลืมนะครับว่ามีการโจมตีปกติแบบเสริมพลังด้วย การโจมตีปกติแบบเสริมพลังไม่ได้มีอะไรมากครับ นั่นคือการโจมตีปกติธรรมดานั่นเอง แต่กระจายไปที่ตัวด้านข้างด้วยครับ ซึ่งจะทำ damage ใส่ศัตรูเป้าหมาย 100%และด้านข้างอยู่ที่ 50% ของ ATK นะครับ ซึ่งน้องสามารถโจมตีปกติแบบเสริมพลังได้ ตอนที่น้องใช้ skill และอยู่ในสถานะพิเศษแล้วนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เรื่อง trait ของตัวละครนะครับ เริ่มจาก trait แรกนะครับ เมื่อศัตรูถูกทำลายจุดอ่อน จะถูก delay action เพิ่มเติม 15%ครับ เป็น trait ที่ช่วยให้ศัตรูถูกเบรกนานขึ้นนั่นเองครับ trait ที่2นะครับ เพิ่ม Break Effect ให้กับตัวละครนี้ 50% และเมื่อใช้งาน skill ครั้งแรก จะได้รับ skill point คืนครับ และ trait ที่ 3 ครับ trait สุดท้าย เมื่อศัตรูถูกทำลายจุดอ่อน จะเพิ่ม Break Effect ให้กับเพื่อนร่วมทีมของเราทั้งหมด 15%เป็นเวลา 2 turn ครับ ซึ่งสามารถทับซ้อนได้สูงสุด 2 ครั้งนะครับ โดยรวมแล้วเป็น trait ที่ไม่ได้หวือหวาอะไรมาก แต่เต็มไปด้วยความสามารถที่จำเป็นต้องมีครับ ต่อไปเรื่องสำคัญครับคือเรื่องของเอดูลอน มาดูกันครับว่าเราควรจะเสียเพชรถึงเอดูลอนไหนดี เริ่มกันที่เอดูลอน1ครับ เพื่อนร่วมทีมที่มีสถานะ Foxian Player หรือสถานะที่น้อง fugue ใช้ skill แปะเอาไว้นะครับ จะได้รับเพิ่มประสิทธิภาพการทำลายจุดอ่อน 50%ซึ่งบอกเลยครับว่าเอดูลอนนี้คุณควรจะมีครับ เพราะว่า damage ของ Super Break เนี่ยจะถูกคิดจากประสิทธิภาพการทำลายจุดอ่อนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีเอดูลอนนี้ จะทำให้ damage ที่เกิดจาก Super Break เพิ่มขึ้นมากพอสมควรเลยครับ ต่อไปเอดูลอน2นะครับ เมื่อศัตรูถูกทำลายจุดอ่อน น้อง fugue จะฟื้นฟูพลังงาน 5 หน่วยครับ และหลังจากที่ใช้ ultimate น้อง fugue จะเร่ง action ให้กับทั้งทีม 24%ครับ หรือพูดง่ายๆว่าเทียบเท่ากับคุณใส่ LC แดนแดนเลยครับ ซึ่งเป็นความสามารถที่ดีมากๆครับ เร่ง action ให้กับทั้งทีมเลยนะเอลดูลอน2บอกเลยว่าเป็นความสามารถที่ตึงพอสมควรเลยครับเอลดูลอน3ตามธรรมเนียมนะครับ skill บวก2เลเวลและ Basic Attack บวก1เลเวลเอลดูลอน4เพื่อนที่มีสถานะ Foxian Player ทุกๆ ครั้งที่โจมตีจะมีโอกาส 100%ที่จะทำให้ศัตรูรับ damage มากขึ้น 15%เป็นเวลา 2 turn ครับเอลดูลอน 5 ตามธรรมเนียมเช่นเคยครับ ultimate บวก2เลเวลและพรสวรรค์บวก2เลเวลเอลดูลอน 6 รู้สึกว่าค่อนข้างจะอลังการครับ เพิ่มประสิทธิภาพการทำลายจุดอ่อนของน้อง fugue 50%และถ้ามีสถานะ Foxian Player อยู่ในสนาม เพื่อนร่วมทีมทั้งหมดจะถูกนับว่ามีสถานะ Foxian Player ด้วยนะครับ พูดง่ายๆว่าเปลี่ยนจาก skill buff เดียว กลายเป็น buff ทั้งทีมเลยครับ บ้าพลังมากๆเลยใช่ไหมล่ะ ถ้าดูจากเอลดูลอนทั้งหมดแล้ว ผมจะแนะนำว่าเอลดูลอน1คุณควรจะมีติดเอาไว้ครับ เพราะความสามารถในการเพิ่มประสิทธิภาพการทำลายจุดอ่อนให้กับเพื่อนได้ ซึ่งตัวละครนี้มันจะต่างกันมากๆเลยครับสำหรับ E0 และ E1 เป็นความสามารถที่ตัว support สาย Break ควรจะมีครับ ไปต่อกันในเรื่องสุดท้ายนะครับ นั่นคือ LC ประจำตัว เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราควรจะมีไหม ซึ่งความสามารถจะมีดังนี้ครับ เพิ่ม Break Effect ไปก่อนเลยครับ 60%และเมื่อศัตรูถูกทำลายจุดอ่อน จะมีโอกาส 100%ที่จะทำให้ติดสถานะ Sharing ซึ่งสถานะนี้จะทำให้ศัตรูโดน damage Break แรงขึ้น 20%และสามารถทับซ้อนได้สูงสุดถึง 2 ครั้งเลยนะครับ บอกเลยครับว่าเป็น LC ที่โคตรโหดเลยครับ ซึ่งสูงสุดแล้วจะทำให้ศัตรูสามารถโดน break damage ได้แรงขึ้นถึง 40%ซึ่งมันแรงมากๆเลยครับ เป็น LC ที่น่าเปิดมากๆครับ แต่ถ้าเทียบกับเอเดลอน1แล้ว ผมยังรู้สึกว่า เอลดูลอน1น่าเปิดกว่า LC นี้นะครับ อันนี้ผมแค่คิดตามความเห็นส่วนตัวนะครับ ถ้าถามว่าอะไรคุ้มค่ากว่ากันอาจจะต้องมานั่ง test กันอีกทีนะครับ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปข้อดีข้อเสียของตัวละครนี้กันนะครับ น้อง fugue ข้อดีเลยครับ คือเป็นตัว core ที่ทำ damage super break เหมือนกับ MC ครับ แต่อาจจะเล่นง่ายกว่าเพราะว่าเป็น passive นะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยก็แจก super break ได้ครับ ไม่เหมือนกับ MC ประสานนะครับที่จำเป็นต้องเลี้ยง ultimate อยู่ตลอดเวลา ตรงนี้ก็เป็นข้อดีข้อหนึ่งครับ เป็นตัวละครที่เพิ่ม break effect ให้กับทีมได้ และลด defense ของศัตรูได้ด้วย และที่เป็นจุดเด็ดมากๆ คือ Mechanic Exo Toughness ครับ ซึ่งจะสามารถทำให้คุณเบรกศัตรูซ้ำได้ ในขณะที่ศัตรูถูกทำลายจุดอ่อนอยู่นั่นเองครับ ช่วย delay action ของมอนที่โดนเบรก และสามารถช่วยเบรกได้ด้วยตัวเองได้เป็นอย่างดีด้วยครับ และข้อดีอย่างสุดท้ายที่ผมเชื่อว่าหลายๆ คนลืมมันไปนะครับ เพราะตัวของน้อง fugue เป็นตัว core ของทีมเบรกคนใหม่ที่สามารถจุด damage super break ได้นี่ครับ เพราะฉะนั้นแล้วหมายความว่าคุณสามารถจัดทีม super break ได้ถึง 2 ทีมนั่นเองครับ เพราะว่าคุณสามารถใช้น้องฟูเกลแทน MC ประสานได้ และคุณเก็บ MC ประสานไว้ใช้กับอีกทีมหนึ่งได้ครับ ซึ่งข้อดีข้อนี้เป็นเหตุผลหลักของผมเลยครับ ที่ทำให้ผมเลือกเปิดน้อง fugue มาใช้งานครับ ซึ่งในข้อดีที่กล่าวไปทั้งหมดนี้ จึงทำให้น้อง fugue เป็นตัวละครที่ดีมากๆเลยครับ ทั้งในเรื่องของ mechanic ใหม่ และความสามารถที่ค่อนข้างครบเครื่องครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำเป็นอย่างมากครับว่าใครที่เล่นทีมเบรกอยู่แล้ว หรือเล่นทีมของน้อง firefly เป็นหลัก คุณควรจะเปิดน้องจิ้งจอกคนนี้ออกมาใช้ครับ ในส่วนของข้อเสียผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่ควรจะมีเอลดลอน1ครับ เพราะว่าความสามารถของเอลดลอน1เนี่ย ผมมองว่ามันควรจะเป็นความสามารถของตัวละครที่ E0 ด้วยซ้ำไปครับ และอีกข้อหนึ่งคือดันมาหลัง sunday พอดีเนี่ยสิ ถ้าเป็นแบบนี้ผมก็อดพี่ sunday แล้วนะสิครับ เศร้าใจพอสมควรเลยนะครับเนี่ย สุดท้ายนี้แล้วเดี๋ยวเรามาพูดเรื่องการจัดทีมกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ซึ่งการจัดทีมของทีมเบรกในปัจจุบันที่เรามีก็จะเป็นดังนี้นะครับ ตัว DPS MC ประสานรวนเหมย แล้วก็ตัวของ healer นะครับ ซึ่งมีคำถามที่คุณผู้ชมน่าจะสงสัยกันแล้วนะครับว่าน้อง fugue จะไปลงตรงไหนใช่ไหมครับ ซึ่งจริงๆแล้วน้อง fugue สามารถลงได้หลายตำแหน่งนะครับ เอาไปแทน MC ประสาน หรือเอาไปแทนรวนเหมย หรือจะเอาไปแทนตัวของ healer ก็ทำได้นะครับ แต่ประสิทธิภาพของทีมก็จะต่างกันออกไปนะครับ ซึ่งผมแนะนำว่าตัวของ fugue ควรที่จะเอาไปแทนตัวของรวนเหมยแทนนะครับ ถึงแม้ว่าจะทำให้ประสิทธิภาพการทำลายจุดอ่อนลดลงก็จริง แต่คุณจะสามารถทำ super break ได้ 2 ตัวละครนะครับ ถึงแม้ว่าคุณจะเบรกศัตรูได้ช้าลงก็ตาม แต่ damage break ที่ทำได้จะแรงขึ้นมาเกือบ 2 เท่าเลยนะครับ เพราะว่าสามารถทำ super break ได้ถึง 2 ตัวละครนั่นเองครับ หรือคุณจะเอามาแทนที่ตัวของ MC ประสานก็ได้ครับ และคุณเก็บ MC ประสานตัวนี้ไว้ใช้ในอีกทีมหนึ่ง คุณจะสามารถเล่นทีม super Break ได้ถึง 2 ทีมนั่นเองครับ หรือถ้าหากว่าคุณมั่นใจในฝีมือ และมั่นใจว่าคุณสามารถ Break มอนได้โดยที่มอนไม่สามารถโจมตีคุณได้เลย คุณเข้าไปแทนตัวของ healer เลยก็ยังได้ครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าคุณทำอย่างนั้นแล้ว damage มันจะสุดมากๆเลยครับเราอาจจะได้เห็น firefly ฟัน1ที damage ขึ้นเป็นล้านก็เป็นได้ครับ โอเคครับ เอาละคลิปนี้ผมขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมนะครับ และต้องขออภัยในเสียงของผมอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ต้องบอกเลยครับว่าตอนที่จะจบคลิปนี้เสียงของผมแทบจะไม่เหลือแล้วนะครับ คิดเห็นอย่างไรกับตัวละครนี้คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ ถ้าหากชอบคลิปของผมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผม บ๊ายบาย
With sun, with time, all the flowers will shine here. The clouds, they will soon clear. If when this rain stops, I'll show you.